จร,จริงสิได้จริงเหรอจริงสิได้จริงๆรงเหรอจริงสิสุดยอดได้อยู่แล้วจริงอุตุแจมแจ๋จวชื่ออาจจะแปลกหูแต่ตุ๊แจมแจ๋จวคือหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการพัฒนาที่นี่นี่คือพี่ตุ๊ผมเกิดที่นี่เลยโดยคุณย่าเนี่ยเป็นไรกองทำเกษตรกรรมอยู่ที่เนี่ย แล้วที่เนี้ยก็มีปัญหามากมายนะฮะทุกคนที่เนี่ยอยู่ใกล้เมืองต่อมาเมืองขยายจะเกิดน้ําท่วมน้ําเน่าน้ําแรงน้ําเสียคลองมาสวัสดน้ําเน่าปีเลย oh, <no. S 1> พักต่อชวาเต็มคลองเลยเราก็ทําเดียวคือไปร้องชนประธานร้องอบตร้องอาเภอร้องอบจร้องอย่างเดียวร้องให้คนอื่นมาทํา oh, <no. S 1> จากอดีตนักร้องแห่งบ้านสารดินร้องจนเจ็บคอแต่ปัญหาก็วนกลับมาที่เก่าพิตุ๊จึงเลิกเป็นนักร้อง หันมาเป็นนักพ oh, ัฒนาโอ้ตณยอดมากเพราะบางทีเราจะอยู่หัวล้นเก้าราชการเก้าทำให้เห็นโดยมีโครงการพระรามดิทุกสี่มุมเมืองเลยให้เห yep. ็นว่าเนี่ยทำสำเร็จแล้วเราก็ไปก๊อปไปทำมาไม่ต้องคิดใหม่ทั้งหมดนี้เราก๊อปมาทั้งหมดเลยโมเดล Copy ปี้แอนด์ดีวล็พัฒนาจนได้ดิบได้ดีน้ำที่นี่ก็ใสอาชีพก็แจ๋วที่เที่ยว กดแจมมาที่นี่มีอะไรดีๆให้ดูกันเยอะมีบ้านสารดินของพิตุมีนาบัวลุงแจมของป้าติว๋วมีวัดสวนนารามของทุกคนมีสวนผลไม้ลุงบุลเลิศของป้าแจว๋วและก็ยังมีตลาดน้ําไม่ว่าจะขับรถมาหรือนั่งรถไฟมาก็ได้ทั้งนั้น เริ่มกันที่นาบัวสุดแจ่มสวยงามด้วยบัวสีชมพูบนเนื้อที่10ไร่ทำให้เราได้เรียนรู้การจับจีบบัวลายใหม่ๆภายเรือชมบัวชิวๆจับจีบบัวกันแล้วเราก็นำดอกบัวที่ได้ มาไหว้พระกันที่วัดสวรนารามวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่สมัยรัชกาลที่4สร้างขึ้นตอนเริ่มขุดคลองมหาสวัสดิ์กันเลยทีเดียวค่ะ ตรงตรงข้ามวัดเดินข้ามสะพานมาอีกนิดก็ถึงสวนผลไม้ลุงบุญเลิศนั่นแน่มีป้าแจ๋วยืนรอต้อนรับป้าแจ๋วยินดีต้อนรับนะคะจากสวนธรรมดาต่อยอดมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดแจ๋วนักท่องเที่ยวจะได้เปลี่ยนบรรยากาศการนั่งรถชมสวนในรูปแบบที่ผจญภัย กินผลไม้ปลอดสารพิษเรียนรู้การทำเมี่ยงกลีบบัวแล้วก็กินเมี่ยงกลีบบัว,วแถมจิบชาเกรดสอดักบัวเบาๆดีตัดใจกเกษตรอินรีย์แท้ๆค่ะอาลันตีค่ะแจ๋วจริงๆค่ะและที่ที่ไม่ควรพลาดก็คือบ้านข้าวตังของพี่ตุมาเรียนรู้วิถีข้าวอินทรีย แล้วก็ลองทำข้าวตังกันดูนี่แหละข้าวที่ทำให้ชาวนาที่นี่รวยกว่าเขาปลูกข้าวเองแปรรูปเองขายเองเพิ่มมูลค่าข้าวได้มากถึงเกวียนละเป็นล้านบาทที่สำคัญอร่อยเดินข้ามฝั่งมาเราก็จะพบกับตลาดน้ำบ้านสารดินที่นี่มีอาหารมากมายผักปลอดสารพิษจากชาวบ้าน ที่เขาปลูกเองขายเองแปรรูปเองเป็นของกินของฝากมากมายเปิดแค่เสาร์อาทิตย์แค่สองวันหรอคะพี่ตุ้ตลาดไม่เปิดแค่เสาร์อาทิตย์ถ้าเราเปิดทุกวันปุ๊บแม่ค้าจะเป็นคนไปซื้อแต่ที่นี่เราเน้นเรื่องราวของปลูกรอบๆแล้วก็เอามาขายมีตลาดเป็นของตัวเองแล้วก็ทำของเสร็จแล้วก็เอามาขายที่นี่วันศุกร์เก็บเสาร์อาทิตย์มาขายวันจันทร์ ถึงอังคารไปทําสวนมันเป็นเรื่องราวที่ชีวิตมันมันมีความสุขมากในเรื่องการทําเกษตรเรียกว่าแผ่นดินทําแผ่นดินทองรับรองได้เลยว่าในประเทศไทยหาที่แบบนี้ยากมากนี่คือบนผืนดินพระราชทานอุตุแจมแจ๋วเส้นทางท่องเที่ยวบัวและวิถีข้าวคนค้องมหาสวัสดิ์ไม่ต้องมาถ้าคุณไม่ได้อยากรู้เรื่องพายเรือและชมบัวสวยๆไม่ต้องมา ถ้าคุณไม่ได้อยากนั่งรถ e อีแต็กซิ่งชมสวนจิบชาทำเมี่ยงกินเมี่ยงกรีบบัวชิวชิวไม่ต้องมาถ้าคุณไม่ได้อินกับผักปลอดสารพิษของกินบ้านๆจากคนบ้านๆแต่ถ้าคุณมารับรองว่าคุณจะได้พบกับธรรมชาติสวยๆของกินดีๆอากาศดีๆและทุกก้าวของคุณคุณได้สนับสนุนวิถีกเกษตรอินทรีย์ของคนที่นี่ให้ยั่งยืน